สวัสดีครับมาดูผลฮานอยนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับฮานอยนะครับ ฟันเลขล่างนะครับ มันเป็นผลย้อนหลังนะครับ ฮานอยนะครับ วันนี้ เข้าครบสามนอยอีกแล้วอีกแล้วนะครับ ช่วง ช่วงหลังจากวันวันที่สิบหกมาฮานอยเดินค่อนข้างดีนะครับ พิเศษนะครับ พิเศษออก พิเศษข้างล่างออกสองแปดนะครับ พิเศษข้างล่างออกสองแปดนะครับ ปกติข้างล่างออกห้า ห้าหกนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ข้างล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขสี่หนึ่งนะครับ รูดขึ้นไปถึงหก หกสิบห้านะครับ ถอยลงมาถึงสิบเจ็ดนะครับ ครับ เข้า รับเงินตั้งแต่ฮานอยฮานอยพิเศษรอบแรกแล้วนะครับ วันนี้ฮานอย เข้าเข้าเข้าสามสามตัวเลยนะครับ วันนี้ฮานอยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู แนวทางของวันพรุ่งนี้นะครับฮานอย